เพลี้ยไฟ โอเค จัดยังไง
เอาไหม เอาไหม
ผมมดน้องแรง
เอาปลามด ปลามด เอาไว้ปลามด โอเค โอเค เพราะมันมีครบอยู่แล้ว พริกไทยมีแล้ว
เดี๋ยว อาจารย์เอาใหม่ อาจารย์เอาใหม่
เอาพริกไทยดำ เอาพริกไทยอ่ะ พริกไทยแห้ง
ครับ
ตำนะ ถ้าน้ำใช้สัก 2 ขีด ตำหรือว่าบดใส่เครื่องบด แล้วก็ใส่ห่อผ้า
ครับ
นะครับ เอามาแช่กับแอลกอฮอล์ 1 ลิตร
1 ลิตร
ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 คืนนะ เสร็จปุ๊บ เอาสารสกัดที่ได้จากแอลกอฮอล์ เอาห่อผ้านั้นออก เอาน้ำที่ได้ไปผสมกับน้ำส้มควันไม้นะ ถ้าอย่างน้ำ 200 ลิตร เราใช้น้ำส้มควันไม้ประมาณ 4 ลิตร แล้วก็เอาไอสารที่เราสกัดนั่นน่ะ 500 ซีซี ใส่ จำได้ไหม
ได้ ได้
งงไหม
บันทึกไว้แล้ว บันทึกไว้
ในนี้แล้ว
แล้วอย่างนั้นนะก็ฉีด
ป้องกันเพลี้ยไฟ
ใช่
เพลี้ยไฟทั้งนั้นตรงนี้ใช่ไหม นี่ ตัวอย่างเพลี้ยไฟนี่ชัดเจน
ถ้ากรณีที่ไม่ใช้สารเคมีนะ แต่ถ้ากรณีถ้าเป็นผมอย่างเงี้ย
เพลี้ยไฟทั้งนั้นเลย
เราจะต้องตัดระบบก่อน
เอาไว้ขาดไปเลยนะ
เอาขาดไปเลยเนี่ย ก็จะใช้สารเคมีตระกูลอิมิดาคลอพิด
อิมิดาคลอพิด โอเค
อาบาใช้ไม่ได้นะ ใช้อิมิดาคลอพิดเนี่ยฉีด
อาบาใช้ไม่ได้
อย่างเงี้ย ต่อไปอาการยางไหลก็จะหยุดนะฮะ แล้วเวลาจะออกใหม่ เนี่ย อย่างเวลาการทำมังคุดเนี่ย ที่ผมบอกว่าเวลามันออกมาอย่างเงี้ยคือตาบอด
ตาบอด
เนี่ยคือตาบอดแล้ว ยอดก็แตกไม่ได้ ดอกก็แตกไม่ได้ เราเลี้ยงไป มีแต่เป็นที่พักพิงของพวกโรคแมลงนะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวลานั่นไปเนี่ย อาการพวกอย่างเงี้ย เวลาแตกยอดแล้วเพลี้ยไฟกินก็จะมีอาการอย่างนี้นะ นี่รอยปากกัด จริงๆมีตัวอยู่นะ ถ้าอยากจะดูตัว
เด็ดไปเลย
เด็ด เด็ดไป เด็ดไปก็ได้ เด็ดบริเวณ